ข้าเป็นข้าราชสำนักฮั่น หากไม่คิดช่วยชาติ ย่อมไม่ต่างจากเดรัจฉาน
อ๋อ
ที่ก็ยอมลดตัวไปรับใช้ตั๋งโต๊ะ ก็เพื่อหาโอกาสสังหารมัน แต่ในเมื่อทำงานพลาดให้มันรู้ตัว ข้าก็ถือว่าสวรรค์ลิขิต
อ๋อแล้วไม่ทราบว่าท่านมีแผนการจะทำยังไงต่อไป
ก็จะกลับบ้านเกิด ประกาศชักชวนขุนศึกทั่วแผ่นดินรวมพลยกไปปราบตั๋งโต๊ะ
จะปราบตั๋งโต๊ะเชียวเหรอ
ใช่ปราบตั๋งโต๊ะกอบกู้ราชวงศ์ฮั่น เข้ามา
ท่านเป็นอิสระแล้ว ท่านโจโฉ เชิญนั่งข้าน้อยขอคารวะ
นักโทษเดียงข้าไหนเลยจะกล้ารับ
เชิญท่านนั่ง
มิบังอาจท่านนั่งก่อนเถิด
เชิญท่าน ไม่ทราบว่าบ้านเดิมของท่านอยู่ที่ไหนกันเหรอ
อ๋อบิดาและลูกเมียข้าอยู่ที่ตองกุน
อ๋อ นี่ครอบครัวของข้าก็อยู่ที่ตองกุนเช่นกัน
อ๋อถ้างั้นก็ คนบ้านเดียวกันนะสิ
ใช่
ไม่ทราบว่าท่านชื่อเรียงเสียงใด
<laughs> ข้าแซ่ตันชื่อกงฉายากองไทย ไม่ทราบว่าท่านถึงบ้านแล้วเนี่ยจะระดมพลได้ยังไงกันนะ
คือ เดี๋ยว เอาละ บัดนี้บ้านเมืองแตกแยกขุนศึกต่างเป็นใหญ่ หลังกลับบ้านแล้วข้าจะขายทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อเป็นทุนตั้งกองทหารอาสาขึ้นมา
งั้นเหรอ
อ้วนเซี่ยวเจ้าเมืองปุดไฮเป็นสหายของข้าเองนะ
อ๋อ
ตระกูลอ้วนรับราชการมา4ชั่วคนแล้ว
อืม
มีผู้คนศรัทธาข้าจะไปสมทบกับเขาแล้วออกประกาศไปตามหัวเมืองเชิญชวนเจ้าเมืองต่างๆยกมาปราบตั๋งโต๊ะ
อ๋อ
ช่วยองค์ฮ่องเต้เชื่อว่าต้องเป็นคนสนองตอบ
ดี